สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพับกระดาษกัน ขั้นตอนแรกพับลง ขั้นตอนแรกเราก็พับเสร็จแล้วรีด ดูหัวให้แหลม เอาอะไรก็ได้มาตัดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ฉีกไว้สักครึ่งนี้ก่อน แล้วเราก็ไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ครับ ต่อไปครับ ให้ได้อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็จะตรงนี้มาตรงนี้นะครับ มาชนกับหัวมุมนี้ ตรงนี้เลย แล้วต่อไปก็เป็นเอามาเป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็พับลงมา พับลงมา แล้วเราก็รีด แล้วเราก็จีบนะครับ ถ้าจีบไม่เป็นก็ให้ผู้ปกครองจีบให้ก็ได้ จีบอย่างนี้นะครับ จีบสองข้างเลย แล้วเราก็เอาจับตรงนี้นะครับ เอาตัวนี้ขึ้นมาทับตรงตัวนี้นี่นะครับ แล้วเราก็ข้างหนึ่งนี้มาโดนกับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็อย่างนี้นะ แล้วเราก็กลับด้านไปอีกด้านหนึ่ง แล้วก็เอาหัวกดลงไปอย่างนี้นะครับ ให้มันเหลือลง ให้มันออกไปข้างนอกสักนิดเดียวนะครับ แล้วให้มันได้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็เอาหัวนี้นะ ถ้าไม่อยากให้มันแบนๆ เราก็อย่างนี้ เสร็จแล้วค่ะ ผีเสื้อ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณครับ